อื่นนี่มันนอนอยู่ด้วยนี่เลยพี่น้องขนะี้ยังไม่ไหม้เยอะเลยปีเปิ๊อยู่เลยขี้คือสินมันอ้วนลูกบ้านเราต่อไก่แล้วมันปุ๊ะ เวียนไปเวียนมากนี่นะฝันสบายดีพี่นอ้องอีฟซีเบิร์ตสุขุสุขคนในยามเสาวพี่น้องวันที่สองและที่ฮามาเมื่อวันนี้ก็พากันตื่นกันแต่ชีโมงเพล่อพากันลุกมาสีงไฟเป็น้องหนาวขนาดเลยอยู่พูล่มกั่วิทยุดเลยมดคืน เนี่ยจะหากินได้แบบนี้แล้วก็วัดชิพากันกินกาแฟแล้วก็ชีได้อออไปอายู่หากินดีคือเก้าแล้วล่ะพี่น้องเลยนั่นเลยก็ไปติดตามรับชมนํำกันวัดสิมาหรือบอมานก่อนอื่นก็เขามาเข้าใจพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมเป็นกําลังใจตลอดได้พี่น้องเ้อะมื่อวาไปลุ้นติดตามนํำกันว่าสิมาอยู่บอนะะรับมอไก่แล้วก็หมอบอลแต่ยังทั้งนั้นก็ ยังอื้ออื้อาอยู่ยังไม่ทันเลยลุกเลยัง,ก <c oughs> ยงโนกงน,นอยู่ทางนะเอาแล้วเลยกับไปติดตามครับชมเบิึงมื้อนอ<ะ>ี้ว่าสิมีผู้ใดมาอยู่บ่นะสิมี่ผู้ใดเฮ็ดกินอยู่บ่มื้อนี้ลอ <c oughs> งปินหัวเด้อน,น้ำกินกาแฟะกะโอ้ได้เลิ้งเลยเพอ่พอพ่อมันได้รสชาติอีแบบนึงได้น้องเยต้มชื่อกระบังไหม ย็นตีนย็นตีนแล้วนอนบ่หลับพายกันดินกาแฟอยู่พี่น้อง <c oughs> ไห่ทางนั้นตื่นเลยตีมบ๊อบกาแฟน,นี่ะถือเป็นโพ่งมานหลุดก็ได้ตื่นเลยก็เลยไม่ไ้ตีมงานเฮาพร้อมแล้วปะว่าสัตว์แล้วพร้อมแล้วก็ไปแล้วบ้านนี้ไป อย่าเปลี so ่ยนเชือก่อนมาเนี่ยเปลี่ยนให้ยังโสมุนโธ่ชีเด็กมาอีกโอ้เสียเงีนน้ำมันวายาจักของชีรีอยู่แล้วบริลลี่เลย มาหนีจเจอไก่ป้าช่องโตบินเข้าไปพุ่นเลยเดี๋ยวไก่ขวาไปน้อยเป็นมูเลยเขาคิดว่าไก่ป้าโมเมนเ์เโอ้สเสดงวา่านอนนี่มูงมวยหวานเลยเสานี้ยังมีพ่อกระหอกจ้กโตเลยนะพ่อไก่ขวากับนได้ยิงนะแต่เาถือไกตโอมานำ จากชิโต้น่นราล่มก็ได้ก็ได้น้องมันม,มีมีเป็นต้โต,ตนะครับมันล่มเง้งเถวนี้มีแต่ห้อยมูดุดทั้งหมดนั่นเดียวดุดหากินนะเดี๋ยวชิ่ลองต่อเบิง้งไกล่ลองเบิ้งนะออมันชิมีอยู่บ่แต่ว่า เข้ามาลอบก่อนนะได้ยินมันขันแถวนี้แหละเดี๋ยวจะลองต่อบึงยามมันออดด่านลมแนวนี้ไกลอลองบึงเอาไก่ขึ้นคอนเลยนละพี่น้องไอ้คือชิบีม,มาลแล้วแหละพี่น้องไอ้มีม,มีตัวหันตอบเลยมันลม่ม เช้านี่นะมุ้ ลองเบิ่งอีกอนที่ชองพี่น้องเยเอาไก่หึนคอดเลยละ่ะแต่ว่าเฮาหย่างเข้ามานี้เฮาเห็นไก่ป้านน่าจะเป็นแกะเมีชองโตพราอมเห็นแต่มันบินไม่เห็นโตมันคักเดี๋ยวลองต่อเบิง์คอนนี้มีเฮาแล้วก็ถือว่าไปต่อนกต่อไปต่อนกคอเพราะว่าเฮาเห็นบนมันสะหลายนกคอแถวนี้ ขันตอออยู่ใกล้ป่านะแต่ว่าอยู่ไกลขนาดเดี๋ยเฮาชี้งายขึ้นไปต่ออยู่พุนนะแต่ว่าแต่เฮาจะลองต่อบังนกคอก่อนจังย,าย้ายไปไก่ป่าหันมาไกลๆขนะันตออเลยจน่าจยังไปนะเดี๋ยจะลองต่อบังนกคอกนะ่นเพราะว่าได้ยินเสียงห้องมันเชิงนี้คนะือว่าต่อนกคอกับบม่านะเดี๋ยวย้งายไปบอลไม่นะ บอ่อห้าหชั้นตอกอะเมื่อคืนไก่ขวาน,นอนนี่ล้วไก่สี่ห้าตัวสี่มันไม่ได้ ที่ชมกำลังปงเลยมีตัวหอยหมูดุดทั้งหมดเดี๋ยวจะมาลองบางอีกจุดนี้นะต่อลองบางอีกเพราะว่าเราได้ยินเสียงหันเชิงนี้ สิอยู่จุดนี้หรือบอ่เนเดี๋ยวไปติดตามบึงนะ่งพี่น้อง ่ามันเห็นะโอ๋นะพอเห่าลีอยู่ท่านมันมาแล้วไก่ป่านะตีปีตบมาแล้วแต่ว่าเห่าก็เห่าเลยออกมาพีนะเห่าลีอยู่ด่านมันมาทางหลังไก่เห่าก็เลยมุนมาพีแต่ว่ามันเห็นเห่าจังมันจะมีเห่ามานะมันมาน,นันแหละหอดฝาหัวฝานะ่ะได้ยินเสียงตีปีมันแต่ว่ามันมีเห่ามาเชื่อใจตอ่อ จอบมันดักอยู่ฮั่นไม่ใช่มันมาได้นี่และไก่นะน่าจะบินขึ้นไม้ตัวน,นี้นะพเพราะว่าเห่ากับลีเดี๋ยวนี้มันน่าจะเห็นเหา่ายังมีเห่านะมันมาทางหลังมีเหา่ากัลีเดี๋ยวนี้ไก่ก็มาทางนี้ยันนี่เห็นนะมันเห็นเห่าเลยพเพราะเห่าลีอยู่นี่เห่าก็ เงานไปพุ่นเดี๋ยวลอกขึ้นตามหฮอยนึงไปห้อยฟานห้อยหมูมฟานไม่รู้เงินจะมีห้อยมาลงกินน้ำลงมากินน้ำด้วยนี่นะ เล้มาส่งต <Depois, S 1> ัวกป่านแต่ว่าตัวเลิกก็มีการเอเสื้อแกต しゃべっと。 และฟันนะ กินเองมันลงมาออแวาเามเห็มันมันเล่นนั้นกลับกับมันไปทั้งมันเล่นนันไปหเลยมัเล่นลมันมันมันโผตอบมันยังซึ่งอยู่แต่แตพชพิศามหมดแล้วแพหมดแล้วเจล คืนนีนะ้มันนอนอยู่ที่นี่เลยพี่น้องเหนนะ็นขี้ยังไม่ไหม้เยอะเลยปิ๊ดๆอยู่ยเลยขียยยยย้คือสิเป็นมันอ้วนลูกฮะเราต่อไก่แต่มันโป๊ะหลมือนะพี่น้องถือว่าสวายขนานดะประมาณสิบโมงครึ่งตอนนี้ ต่อฝานแบตเอ็มสามมืดก้อนนะขันแบตมีมืดก้อนมีลุ้นมันตอบเลยมันหองตอบแล้วก็มันเฮามากมันตะบิดนะมันเฮามาเชื่อแก่เต้านะมันได้ยินเสียงแก่เต้าขันแล้วมันมันหองหองตอบมันหองตอบไก่เต่าแก่เต่าคันแก่ป้าขันมันเฮามาเชื่อ มันจะเฮาวมาซือ้อมันโป๊กมันโปก๊กกอไปเฮากัไก่ป่าเฮามากนะก็เลยทาทาเขาไก่เฮามากก่อนไก่ไม่เฮาวแล้วห่าก็นำไปต่อบิ่งมันก็ห้องต่อปลนะีนะฝันเสด็จได้รอมือนะถ,ถือว่าไม่ได้ยิงพราะีจักบานมานี่ไก่กับมันยู่ไก่โทษก็เลยมีเงน ้ามันเฮามคืนเฮาไม้ไก่มาฮอดที่พักเลย้เรไปไปไมันยังเดียวจะปอบวิโอ้ด้ทัทงงูร้อมคนมันเนาไปได้นี่ไดบ้าบ่นเบิงนี่เป็นมือของเพิ่นได้เบิงนี่เสือ ถือว่าเฮามาฮอนบอนแล้วก็ทีมงานก็เตรียมให้ยูให้กินท่าแล้วพี่น้องเลยปากก็ได้ปีกหนึ่งไรปีกย้งแล้วปากใช่ปิ้งปิ้งนกได้กระหาะได้หนูบป่าไก่ได้นี่ไดมันอยู่ไดพ่อประเฮ็ดกินเพือนล่าหนูใช่นั่นน่ะเอามาเลยใช่หรือว่าพื้นสีแดงหรือว่าได้ตุ่ยเลยดิพ่อประเฮ็ดกินเพือนปล่พ่อประเฮ็ดกินนี่แหล่ะ ที่เร่วันสิทายจะได้หัดนั่นมาฉลาดโย่นั่นมันมีได้กันั่นมาแล้วก้าวปูขายไปกาวมื้นขีดเลยจำเป็นเลยเกงกบเกงขีดตแล้วไปแล้วคนฉลาดมันต้องนั้นแหละวะ กะไม่ได้แ้้ก็อยู่จะมันนั้นพื่กะมูเห็ดกินแล้วพื่อจะมาหมูจะทากะท่าเอกันทากะจ่เป็นละต้มงูไปช้าชวาเฮ็ดชวาบ่ช้าลูกต้มพ่อานนานี่ดลบวอน้มัวมันขนาดเลยเท่นั่เยอะเยอะ สำคัญทีเด no mm ียนะสำคัญที่สุดเลยนะมุมมองสำหรับมุมมองอืมรักหนึ่งวันที่นี่อยู่สองบมันบวกเดีย่ไหมอือ๋อประมาณสามสิบบวกนะไม่พอกินแล้ววะอยู่เลยนได้ก่อนแล้วเอามะนาวไรซื้อเอามะนาวนะบีบสิโอหนูก็สุกก็ได้นะ ทำแจ่วจำตมงูพี่น้องกแนกร่ว่าหลายอยู่มื้อนี้นี่มาแบบบ่ได้ซิมเลยเด้อนี่เออปนูเฮียใส่กินนี่ปนูเฮียนนูเฮียใส่เจกลกินนี่จงชิม่มันเป็นมันเลยนเนาะอื เอากินว้วมาไว้้เรียบร้อยอาหารอมมามายองไหอุ้ยเข่าเสาร์ดกันโอ้ยน่ากินเลยเปียบเลยโอ้เปียบเลยแงเมันาบ้านนี่วอมซื้อมาวันนี้แกงเวมะนาวแกงกบอันนี้อันตะ้มงูถือว่าครบมากครบคู่เมนูเลย ข้างบกข้างเงก็ม่มดูตีนปลากังอีเนี่ยาโทเนี่ยกินหอเกียบเลยผมนอกไข่ไข่เนี่ยไข่เเป็นมะนาวขอนะแนมาแลผมเพกินดิกกินกบมาแห้งผมตามเลยบานีเต้บุหอมบากินกันะมาแขงนะ คนนั่นนิ่งว่าแล้วมันมีโดแฝงอยู่เนาะมันไม่งเก้มันเอเรื่องนอนอ้อมนะต้องอ้อมล้วไม่ใช่มกมาไหมกน้องไหในรสชาติที่มันคมนั่นแหละได้ออกกินอยู่กับผู้มอกมนอนเซตเติร์ดอิ่มที่เรียบร้อย ำหรับคลิปนี้ก็พีดไปชั้นนี้แล้วพบกันใ้ไม่คลิปต่อไปคลิปหน้าพอดละบ๊ายบายพี่น้อง